ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมมงคลนานาชาติ สาขาวัดพระวรราชาทินัดดามาตุ ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ได้จัดงานพิธีทอดกฐิน สามัคคี เก้า วัด สาม ประเทศ และพิธีมหาพุทธาภิเษกหล่อพระพุทธมงคลแสนสุขรุ่นที่หนึ่ง พร้อมด้วยวัตถุมงคล หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ รุ่นมหาเศรษฐี โดยมีสมเด็จพระพุฒาจารย์ สนิท ชวนปัญโญ เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีนายผล ดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยพลเอกสรชัช วรปัญญา เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส สำหรับการจัดงานนี้จัดขึ้นโดยพระอภิรัตน์ ธมฺมทินฺโน ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมมงคลนานาชาติ ตำบลขุนโขลน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี พร้อมคณะทีมงานศูนย์ปฏิบัติธรรม ร่วมกับคุณจงรัก คงเพ็ชรศักดิ์ อุปนายกสมาคมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี ประธานอุปถัมภ์มูลนิธิ วัดพระวรราชาทินัดดามาตุ เป็นเจ้าภาพประสานงาน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ดิฉันจงรัก คงเพ็ชรศักดิ์นะคะ ประธานอุปถัมภ์มูลนิธิวัดพระวรราชาธินัดดามาตุค่ะ ค่ะ จุดประสงค์นะคะคือเอ่ออยาก อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมบุญในการทอดกฐินเก้าวัดในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ กฐินครั้งนี้คือเป็นกฐินเก้าวัด เก้าวัดก็มีต่างประเทศด้วยนะคะ มีประเทศไทยศรีลังกา มาเลเซียค่ะ และพร้อมด้วยมีการหล่อพระด้วยค่ะ หล่อพระนะคะ ก็หลังจากนี้ไปนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เป็นสถานที่ที่ทุกคน ผ่านมาในย่านแถวพระพุทธบาทเนี่ยนะคะ เป็นเส้นทางเดียวกัน ได้มากราบไหว้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างรวมกันอยู่ณที่นี้ค่ะ ค่ะ ในการสร้างนะคะ ก็กระจายไป แทบทุกภาคทุกจังหวัดนะคะ แล้วก็ยันต่างประเทศด้วยค่ะ ก็จะมี แคนาดา ออสเตรเลีย อเมริกา มาเลเซียนะคะ แล้วก็อีกหลายๆประเทศค่ะ ที่มีพันธมิตรร่วมกันนะคะ ที่จะ ร่วมด้วยแล้วช่วยทำบุญในครั้งนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะที่เพจ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมมงคลนานาชาติค่ะนะคะ ติดตามเพจได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด ค่ะ